แจ็ค กรีลิชนะครับนักเตะสายปาร์ตี้ค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แจ็คดื่มทุกอย่างที่ทุกคนมอบให้ ซึ่งเจ้าตัวก็แฮปปี้มากๆนะครับ หลังจากจบเกมที่เอาชนะอินเตอร์มิลานได้ที่อิสตันบูลนั่นแหละครับ เฉลิมฉลองยกกระดกเต็มเหนียว ลากยาวจนถึงรุ่งเช้า ดื่มหนักขนาดนี้ เมาหนักขนาดนี้สายปาร์ตี้ สภาพร่างกายมันไม่พังเหรอ ดูแลกันยังไง คงไม่มีคำไหนเหมาะไปมากกว่า work hard drink harder
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ เหมือนเดิมครับ กดกันก่อนเลยนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ ก็มีฟีเจอร์ Super Thanks ให้กับทาง Mainstand Thailand นะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ การเฉลิมฉลองครับในปีนี้ครับที่แมนซิตี้นั้นสามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ สาม แชมป์ถ้วยหลักๆเนี่ยนะครับพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้าใครได้ดูงานเฉลิมฉลอง ผมว่าโฟกัสอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับมันคงอยู่ที่แจ็ค กรีลิชเรียกได้ว่าเป็นตัวตึงแห่งการฉลองได้เลยครับ สายปาร์ตี้ สายเมา สายดื่ม แล้วเราก็เห็นเขาใส่เต็มดอกทุกงานนะครับ เพียงแต่ว่าประเด็นที่เราอยากจะคุยถึงวันนี้นะครับ ภาพตรงนั้นเนี่ยในวันที่มันสำเร็จในวันที่คว้าสามแชมป์ได้ครับ ไม่มีใครไปตั้งคำถามครับ เพราะมันผ่านการพยายามความมุ่งมั่นมาอย่างหนัก แต่พอภาพมันออกมาแล้วนะครับ หลายๆคนก็รู้สึกโอ้โห ใส่หนักขนาดนี้ดูแลร่างกายกันอย่างไร วันนี้พาไปคุยเรื่องนี้กันครับ ในมุมมองของแจ็ค กรีลิชนะครับ นักเตะสายปาร์ตี้ค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ นอกจากจะทำงานอย่างหนักแล้ว ยังสนุกสนานปาร์ตี้หนักหน่วงด้วย แล้วเขาหาจุดสมดุลให้มันพอดีอย่างไร ติดตามไปที่นี่พร้อมๆกันนะครับ อย่างที่รู้นะครับว่า กรีลิชนั้นกลายเป็นนักเตะอังกฤษที่ค่าตัวแตะ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์คนแรกของพรีเมียร์ลีกนะครับ หลังจากที่ย้ายมาจากแอสตันวิลล่ามาสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนครับด้วยค่าตัวสูงขนาดนั้นครับมันก็มาพร้อมกับความคาดหวังการจับตามอง แบกไอ้ตัวเลข หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เนี่ยไว้บนบ่าอยู่เสมอ และมันก็กลายเป็นแปรผันไปในเรื่องของความกดดันซึ่งเป็นเรื่องปกติครับ ถ้าคุณจะก้าวข้ามตรงจุดนี้ คุณต้องรับมือกับมันให้ได้ อย่างไรก็ตามครับ ปีแรกมันก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นว่า โอ้โห โดดเด่นอะไรขนาดนั้น กรีลิชลงสนามทุกรายการให้กับแมนซิตี้นะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เนี่ย สามสิบเก้า นัด ยิง หก ประตู สี่ แอสซิสต์ ในมุมมองของคนทั่วไปนะฮะ แฟนบอลหรือสื่อมวลชนเองก็ตาม รู้สึกว่ามันเป็นตัวเลขที่ น้อยเกินไป ผลงานที่ยังไม่ได้จับต้องเป็นรูปธรรมเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็ยังมีแชมป์พรีเมียร์ลีกติดมือนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ วันเวลามันผ่านไปความเข้าใจหรือการตอบโจทย์ หรือการสื่อสารระหว่างภายในทีม ในฐานะกุนซือระดับอัจฉริยะอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาเขารู้เขาว่าแจ็ค กรีลิชยังมีศักยภาพเพิ่มเติมได้มากกว่านั้น จนมาถึงซีซั่นนี้แหละครับที่ทัพเรือใบสีฟ้านั้นประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด กรีลิชมีส่วนร่วมกับทีมเยอะขึ้นมากๆครับลงเล่นทุกรายการนะครับห้าสิบนัดยิงห้าประตูและทำไปถึงสิบเอ็ดแอสซิสต์และที่สำคัญนะครับเขากลายเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆครับในการยืนตัวรุกทางฝั่งซ้าย ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นตำแหน่งที่เขาถนัดตั้งแต่แจ้งเกิดกับแอสตันวิลล่านะครับเพียงแต่ว่าความแตกต่างมันอยู่ในเรื่องของรายละเอียดครับกรีลิชเคยให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะครับบอกว่าตอนที่อยู่กับวิลล่าเนี่ยแผนการเล่นของผมมักจะถูกยืนประจำการทางฝั่งซ้ายปักหลักเลยแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนการยืนของตัวเองเนี่ยวิ่งพล่านไปทั่วได้ตามที่จำเป็นแต่พอมาอยู่กับเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับหนึ่งอย่างที่เราเห็นจากความแตกต่างก็คือกรีลิชไม่ได้วิ่งพล่านไปทั่วแล้วครับไม่ต้องเป็นเดอะแบกเยอะขนาดนั้นแต่มีความรับผิดชอบทางด้านซ้ายอย่างเต็มตัวแต่ในการปักหลักยืนตรงนั้นเนี่ยก็จะมีอิสระในเรื่องของการเล่นเยอะขึ้นที่สำคัญคือสามารถลงมาเชื่อมตั้งแต่แดนกลางได้และก็พาขึ้นไปซึ่งมันอาจจะดูเหมือนว่าถูกปิดกั้นในพื้นที่การวิ่งหรือเปล่าแต่กรีลิชบอกว่าไม่เลยครับเพราะสุดท้ายแล้วเขาได้รับผิดชอบในพื้นที่ของตัวเองแต่ในระหว่างการเล่นนั้นก็มีอิสระเต็มที่ในพื้นที่ของตัวเองเช่นกันด้วยขุมกำลังด้วยคุณภาพเชิงลึกของแมนซิตี้นะครับแจ็ค กรีลิชไม่ต้องแบกภาระอะไรมากมายแค่รับผิดชอบบทบาทของตัวเองเท่านั้นพอครับและมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามครับหนึ่งในภาพลักษณ์ที่ถูกจดจำอยู่เสมอก็คือการเป็นสายปาร์ตี้เนี่ยแหละครับตั้งแต่สมัยอยู่กับแอสตันวิลล่าแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกยุคปัจจุบันนะฮะออนไลน์โซเชียลต่างๆทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยเนี่ยมันกลายเป็นข่าวหมดมันกลายเป็นไวรัลหมดเลยตอนย้ายมาอยู่ซิตี้แรกๆก็มีครับอย่างเช่นปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกได้ว่าครั้งนั้นเป็นครั้งแรกเลยครับเพราะว่ามันมีภาพหลุดออกมาครับเป็นภาพของแจ็ค กรีลิชพร้อมกับฟิลโฟเดนออกไปเที่ยวกลางคืนซึ่งมันอาจจะตรงกับวันที่ถูกห้ามไว้ครับบางครั้งเขาจะมีครับว่าถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เช้ามันมี match day หรือมันเป็นการเดินทางหรือต้องมีซ้อมที่มันแบบเข้มข้นทุกคนจะรู้กันครับว่าไม่ควรออกไปข้างนอกหรือบางสโมสรอาจจะออกกฎมาเลยครับว่าถ้าพรุ่งนี้มันมีงานสำคัญอะไรอยู่คืนนี้ห้ามออกแต่มันไปตรงกันพอดีครับแล้วภาพมันก็หลุดออกมาปรากฏว่าโดนลงโทษทันทีครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาตัดชื่อของกรีลิชรวมถึงฟิลโฟเดนออกจากทีมนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทุกคนเริ่มมองแล้วครับว่าเฮ้ยวินัยหรือทัศนคติของกรีลิชจะเหมาะกับการเป็นนักเตะระดับท็อปในทีมใหญ่อย่างแมนซิตี้หรือเปล่าเพราะดูสิโอ้โหขนาดตัวเองก็ยังมีข่าวไม่เว้นแต่ละวันนี่ยังพารุ่นน้องอย่างฟิลโฟเดนออกไปอีกก็เลยโดนปรับครับแล้วก็โดน drop ออกจากทีมไปถัดมาครับในต้นปี สองพั พันยี่สิบสอง มันมีประเด็นเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งครับว่าเกริชนั้นไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในร้านผับที่อังกฤษ เพราะตอนนั้นเนี่ยสภาพมันเกินเบอร์ไปเยอะแล้วครับ แล้วก็กลายเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี ถูกถ่ายภาพออกมา แต่ครั้งนี้ครับสิ่งที่เป๊ปให้สัมภาษณ์เป๊ปบอกว่าเสียใจมากครับแต่เสียใจที่ทำไมถึงไม่ชวนผมออกไปด้วยพูดแบบติดตลกกันนะครับหวังว่าครั้งหน้าพวกเขาจะเชิญผมไปด้วยนะเพราะวันนั้นเนี่ยที่ถูกจับภาพได้เนี่ยมีทั้งแจ็ค กรีลิชมีทั้งไคลวอลเกอร์และก็ริยาดมาเรสอย่างไรก็ตามครับเป๊ปก็ให้สัมภาษณ์ต่อนะครับว่าพวกเขาออกไปรับประทานอาหารเย็นสนุกกับเพื่อนๆและทีมสตาฟทุกคนรู้ดีครับว่ามันมีความเสี่ยงอยู่โดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นนี่คือบทเรียนครับและท้ายที่สุดเขาก็หวังว่าทั้งแจ็คทั้งริยาชทั้งไคลวอลเกอร์จะสามารถรับมือกับมันได้แต่ถ้าพวกเขาจะโดนปรับก็จะโดนเพราะว่าไม่ชวนผมไปด้วยนี่แหละมันเหมือนเป็นการยืดหยุ่นเข้าหาซึ่งกันและกันครับหลังบ้านมันคงมีการพูดคุยหรือเรียกเข้าห้องเย็นนะครับแต่พออยู่ต่อหน้าสาธารณชนครับสิ่งที่เป๊ปเลือกจะให้สัมภาษณ์ก็คือพยายามทำให้ทุกอย่างมันผ่อนคลายแต่นั่นคือครั้งสุดท้ายนะครับที่เราได้เห็นภาพของแจ็ค กรีลิชนั้นออกไปตะเวนลุยราตรีท่ามกลางแสงสีเพราะพอเข้าซีซั่นนี้ครับ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ครับทุกอย่างเดินหน้าอย่างปลอดโปร่งมากๆแล้วเรือใบสีฟ้าก็แล่นฉิวเลยครับจนกระทั่งทำประวัติศาสตร์ได้อย่างที่ทุกคนทราบกันทริปเปิลแชมป์จนเสร็จสิ้นหลังจากจบเกมที่เอาชนะอินเตอร์มิลานได้ที่อิสตันบูลนั่นแหละครับภาพจำของแจ็ค กรีลิชก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งจากไทม์ไลน์เนี่ยหลังจากจบเกมก็ลุยทันทีครับใส่เต็มเหนียวดีใจอย่างสุดเหวี่ยงแล้วก็ดื่มกินกับความสำเร็จตรงนั้นเขาให้สัมภาษณ์ในค่ำคืนนั้นนะครับบอกว่าไม่รู้จะอธิบายออกมายังไงครับนี่เป็นสิ่งที่พวกเราพยายามกันมาโดยตลอดผมดีใจมากๆวันนี้ถึงแม้ว่าผมจะเล่นแย่หมายถึงในเกมนัดชิงชนะเลิศที่เจอกับอินเตอร์นะครับแต่ผมก็ไม่สนใจครับการได้ทริปเปิลแชมป์กับเพื่อนร่วมทีมเหล่านี้กับสโมสรแห่งนี้มันพิเศษมากๆทุกคนรู้ว่าผมรักฟุตบอลมากขนาดไหนมันคือทั้งหมดของชีวิตของผมและหลังจากนั้นก็โบยบินเลยครับแจ็ค กรีลิชตามไทม์ไลน์เนี่ยที่ทุกคนเห็นในทุกแพลตฟอร์มนั่นแหละครับเฉลิมฉลองยกกระดกเต็มเหนียวลากยาวจนถึงรุ่งเช้ายังใส่ชุดเดิมครับชุดแข่งขันเนี่ยนะฮะเปลี่ยนเพียงแค่จากรองเท้าสตั๊ดมาเป็นรองเท้าแตะเท่านั้นขณะที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเนี่ยเปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นลุยกันต่อครับยกพลไปเฉลิมฉลองที่สเปนก่อนที่จะบินกลับมาแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้าวันจันทร์เพื่อขึ้นรถแห่ฉลองสามแชมป์ในช่วงเย็นวันเดียวกันณวันนั้นแหละครับหลังจากที่รถแห่ของทัพเรือใบสีฟ้านั้นวนรอบเรียบร้อยขึ้นเวทีมาจากเสื้อยืดอย่างที่เพื่อนร่วมทีมใส่กันนะครับแจ็ค กรีลิชกลายเป็นใส่เสื้อเสื้อกั๊กสีสะท้อนแสงแล้วก็บนช็อตบนเวทีอาจยกดื่มยกอะไรเต็มเหนียวไปหมดวิลเลียน อัลวาเรสครับกองหน้าดาวรุ่งอาร์เจนไตน์บอกว่าไม่เคยเจอใครที่ดื่มเยอะขนาดนี้มาก่อนแจ็คดื่มทุกอย่างที่ทุกคนมอบให้ซึ่งเจ้าตัวก็แฮปปี้มากๆนะครับเขาบอกว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของผมและด้วยความเคารพนะพูดตามตรงผมรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้นอนเลยนะครับก็คงสภาพนั้นอยู่เรื่อยๆแต่ครั้งนี้เนี่ยในการเฉลิมฉลองอย่างที่บอกแล้วครับว่าไม่มีใครไป ต่อว่าหรือวิพากษ์วิจารณ์หรอกครับเพราะมันเป็นความสำเร็จแห่งประวัติศาสตร์จริงๆเพราะมันคือปีแห่งการจดจำของแมนซิตี้จริงๆแล้วก็คุ้มค่าในการเฉลิมฉลองจริงๆเพียงแต่ว่าสไตล์ของแจ็ค กรีลิชก็จะเป็นแบบนี้แหละครับแต่ก็พอเข้าใจได้ครับช่วงเวลาแบบนี้ต้องเก็บเกี่ยวความสุขเอาเข้าไว้ซึ่งกรีลิชก็จัดเต็มร้อยเสมอคำถามตามมามันก็คือเรื่องนั้นแหละครับว่าโอ้โหดื่มหนักขนาดนี้เมาหนักขนาดนี้สายปาร์ตี้สภาพร่างกายมันไม่พังเหรอดูแลกันยังไงอย่างที่บอกครับภาพที่เราเห็นในเรื่องของวินัยในเรื่องของออกมาเที่ยวช่วงกลางคืนแล้วเป็นภาพที่หลุดออกมาในโลกออนไลน์โลกโซเชียลเนี่ยครั้งล่าสุดก็คือต้นปี สองพันยี่สิบสอง ครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้นะครับหลังจากนั้นก็แทบไม่มีเลยครับซึ่งถ้าประกอบกับคำให้สัมภาษณ์ของแจ็ค กรีลิชนะครับมันก็ไปในทางเดียวกันก็คือเขาบอกว่าตั้งแต่เปิดซีซั่นนี้มาครับไม่มีแวะเวียนเลยไม่มีเลยครับอาจจะออกไปบ้างแต่แทบจะไม่ได้แตะแอลกอฮอล์เลยครับเขาหลงรักการปาร์ตี้เขาชอบสนุกสนานเขาชอบสังสรรค์กับเพื่อนแต่เมื่ออยู่ในเวลาทำงานครับก็คือเมื่อเปิดฤดูกาลนี้เป็นต้นมาเนี่ยเขาหยุดในเรื่องนี้ครับแล้วก็ฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงเสมอในช่วงซัมเมอร์ก่อนที่จะเข้าสู่ pre-season นะครับหลังจากที่ไปพักร้อนที่กรีซก่อนที่จะเข้าแคมป์ช่วงตรงนั้นเนี่ยกรีลิชก็พยายามเรียกความฟิตด้วยตัวเองมีไปขออนุญาตทีมโอลิมเปียกอสครับเพื่อลงซ้อมเรียกความฟิตให้กับร่างกายด้วยเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่จะลุยฤดูกาลนี้หลังจากนั้นก็โฟกัสอยู่กับฟุตบอลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งกรีลิชก็บอกว่าตอนที่ออกไปปาร์ตี้นะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวหรอกนะครับในวงการฟุตบอลเพียงแต่ว่าเขาอาจจะได้รับความสนใจเยอะขึ้นตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้หรือในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยนะครับช่วงที่พักเบรกจริงๆเนี่ยตอนที่เขาไป พักร้อนที่ลาสเวกัสเขาก็เหมือนเป็นนักท่องเที่ยวปกติทั่วๆไปเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือเมื่อเข้าสู่ช่วง pre-season อย่างจริงจังเตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ผมก็กลับมาทำงานอย่างหนักครับพยายามเรียกความฟิตให้มากที่สุดและทำให้ดีที่สุดจนสภาพร่างกายมันก็เข้าที่เข้าทางแบบมืออาชีพมากขึ้นซึ่งถ้ามองดูแล้วจริงๆก็อาจจะไม่ใช่เคล็ดลับขนาดนั้นหรอกครับแต่รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเองเติบโตขึ้นรู้จักวินัยและในสิ่งที่มันต้องทำซึ่งก็เชื่อว่าไอ้การหล่อหลอมตรงนี้นะครับก็คงจะได้เพิ่มเติมหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้ภายใต้การดูแลของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั่นแหละครับจนมาถึงซีนสุดท้ายครับในวันประวัติศาสตร์ในวันคว้าสามแชมป์คงไม่มีคำไหนเหมาะไปมากกว่า work hard drink harder แต่มันก็เป็นการดื่มที่ถูกที่ถูกเวลาครับและทุกคนก็มีความสุข enjoy กับสิ่งที่แจ็ค กรีลิชทำเชื่อว่าหลังจากนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมครับเข้าสู่การลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษช่วงเวลาพักร้อนก็ว่าไปแล้วกลับมาช่วง pre-season กรีลิชก็คงจะพยายามฟิตเต็มร้อยเหมือนเดิมและลุยต่อให้กับทัพเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลหน้าครับ เอามาฝากที่หลายคนถามถึงมานะครับเพราะว่าประเด็นของแจ็ค กรีลิชนี่โอ้โหกลายเป็นไวรัลจริงๆครับทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปวิดีโอมีครบหมดเลยแต่ก็นั่นแหละครับวันที่เราประสบความสำเร็จมันก็คือวันที่เรามีความสุขมากที่สุด และนี่คือหนึ่งในตัวอย่างครับของคนที่พยายามอย่างเต็มที่และเมื่อถึงจุดที่มันทำได้คุณจะฉลองแบบไหนไม่มีใครว่าครับคอมเมนต์เข้ามาได้ครับสำหรับสาวกเรือใบสีฟ้ายินดีอีกครั้งนะครับกับแมนซิตี้ในการสร้างประวัติศาสตร์คว้าสามแชมป์ได้สำเร็จนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ